ภัคพงษ์เอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ กำเนิดใหม่ม้าสีหมอกรถตีนเปิ่ม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรและรัฐบาล ผมคิดว่าถ้าผมยังขี่ม้าสีหมอกอยู่แบบนี้ ผมคงจะจีบสาวที่ไหนไม่ได้ ถึงผมสิหน้าคือขุนช้างแต่ผมก็เฮ็ดสันดานคือขุนแผน โอ้ พระสงฆ์ มื้อนี้เฮาสิมา เว้าถึงขั้นตอนพาน้อง ไปขึ้นคานนะครับ ก่อนอื่นเลย สิพาน้องไปขึ้นคานได้ต้องมีใจรัก ม้าสีหมอกรถคันนี้อยู่นำผมมา20 กว่าปีจะ30 ปีแล้วครับ เรียนจบมาเก็บเงินเดือนอันน้อยนิดของครู ซื้อเป็นรถคันแรก กะเลยบ่อยากขาย มื้อนี้ก็เลยคิดอยากเปลี่ยนภาพลักษณ์ ให้เรามีภาพลักษณ์ใหม่ขึ้น เดี๋ยวเราไปคุยเบิ่งขั้นตอนครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนม้าสีหมอก ให้มาเป็นรถขับสี่ เริ่มเลยครับ 1นะครับ เราก็มาเริ่มหาของ ครับ หาเพลา หาร้านขายเพลาหาขายชุดเกียร์นะครับ เพลาสำหรับชุดเกียร์เฟืองท้ายของเก่า Mazda แฟมิเรีย จะเป็น 839 นะครับ ต้องหาให้ได้เบอร์ใกล้เคียงที่สุด แต่ตอนนี้มันเป็นโควิด มันหาของบ่ได้ ผมเลยหาได้ 1145 ครับ ได้ 1145 เฮาก็มาประกอบ นะครับ หาเพลาจัดยกหลังขึ้นให้มันได้ทรงนะครับ จากรูปก่อนว่ามันเป็นทรงใดนะครับ สำหรับเพลานะครับของผมเป็น หน้าเล็ก หลังใหญ่นะครับ เฟืองท้ายเล็ก หน้าเล็ก หลังใหญ่ คานเป็นหน้ากว้าง หลังแคบนะครับ เพลาหน้าสิยาวกว่าเพลาหลัง อันนี้พอเฮาติดตั้งเพลาหลังแล้วเฮาก็มาจัดการติดตั้งสโลครับ อันนี้ซึ่งตัวสโล ขายึดนะครับ คานหิ้วสโล นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จจากเฮาเคลียร์ล้อหลังแล้วก็มาเคลียร์ล้อหน้าครับ โละ ถอดปีกเด็ดปีกครับ เด็ดปีกม้าสีหมอก โอ้ พระสงฆ์ม้าสีหมอกถึกเด็ดปีกแล้วครับ ออกมานะครับเฮาก็มาเจียเต้ายึดโช้คออก เจียคานกลางออกนะครับ ติดตั้งแหนบของผมต่อมาอีก10กว่าเส้นครับ เลื่อนตำแหน่งล้อมาจุดใหม่ครับ ให้ฐานล้อมันยาวขึ้น หาต้องการตั้งศูนย์นะครับ ทำการ ติดตั้งเพลาหน้านะครับนี่คือภาพประกอบเพลาหน้า พอใส่ประกอบเพลาหน้าเรียบร้อยเสร็จเอาก็มา ใส่กระปุกพวงมาลัยครับของผมใส่เป็นไมติเอ็กครับ ติด power ครับตัวนี้เป็นปั๊ม power สำหรับโช้คใส่ของยามาโมโต้นะครับเป็นโช้คของ Fortuner ครับแต่ใส่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยโคตรแข็งเพราะน้ำหนักรถเขามันเบาน้ำหนักรถเขามันแค่500โล ไปใส่โช้คที่รับน้ำหนักได้ตันนึงอ่ะมันก็บ่โอเคครับ ประกอบกันชนหน้าบ่ได้ครับต้องปาดซุ้มเพราะว่าเขาเลื่อนฐานล้อ บางคนหน้าก็เลยต้องใส่บ่ได้ครับเสร็จตอนนี้ก็พ่นสี กันสนิมครับพ่นสีกันสนิม เอามาประกอบพร้อมแลนครับตอนนี้พร้อมแลน แต่ยังจัดทรงยังบ่เสร็จครับจะสังเกตว่า ชุดหลังมันสิต่ำกว่าครับชุดหลังมันสิต่ำ หลังต่ำกว่าครับ มายกหลังขึ้นอีกนิ้วหนึ่งครับยกหลังขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง ทรงจังออกมา โอเคเหลืองานสุดท้ายครับงานสุดท้ายคือ พอตัดท่อไอเสียออกแล้วหาที่พักท่อไอเสียใส่บ่ได้ครับ ของเดิมมันอยู่ใต้ท้องรถก็เลยย้ายมาไว้ช่วงกระบะหลังครับงานสุดท้ายนะครับคือติดตั้ง ท่อไอเสียสำหรับ ค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายผมก็เฮ็ด เบิดไป 80,000 ครับ 80,000 อันนี้คือราคารายละเอียดของครับ เฮ็ดแล้วผู้สาวบ่กรีดครับแต่ผู้ชายกรีดขนาดเลยขี่ไปไสมาไสเนี่ย ผู้บ่าวกรีดขนาดครับ นะครับ คานหน้าผมใส่ของจิปนี่นะครับคานหน้าจิปนี่ครับคานหลังจิปนี่ครับแหนบหน้าจิปนี่แหนบหลังเก่าครับ สโลกับของจิปนี่นะครับขอขอบคุณพี่น้องเด้อผู้ที่ติดตามเบิ่งครับขอบคุณหลายๆครับขอให้พี่น้องโชคดีผ่านปัญหาโควิดนี้ไปให้ได้ครับสวัสดีครับ